ทุกคนวันนี้กลับเข้ามาสู่ช่องของเรานั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับ เพื่อนรักนักหยุมก็คือแก๊งพึมพำบอยนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้ก็ประทับอกประทับจิตประทับใจมากนะคะกับ การแบบว่า การเขาเรียกอะไรนะ การเต้นของน้องๆนะคะนั่นแหละทุกคนเราจะเริ่มกันแบบคร่าวๆก่อนนะก็คือเหมือนเดิมแบบ คิดอะไรก็แบบเรียวๆนะคะก็คือแบบว่าส่งแบบรูปเอาไว้แล้วก็แบบค่อยมาเปิดรุนพร้อมกันก็ตามนั้นนะคะแต่ก็ มึนๆด้วยก็คือง่วงแล้วแหละตอนเนี้ยแต่ก็อยากจะมาแบบพูดถึงนะคะก็ นั่นแหละ ก็ความน่ารักมีก็ แน่นอนว่าต้องพูดถึงอยู่แล้ว ประมาณว่าคือวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่อเล็กซ์นะคะก็คือ วันที่ผ่านมานี่แหละก็คือเนี่ยเลยเที่ยงคืนมาแล้วก็คือเลยมาแล้วแต่ก่อนที่จะถึงเที่ยงคืนก็คือเป็นวันเกิดของพี่อเล็กซ์นะคะก็ขอให้พี่อเล็กซ์มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็แบบเป็นพี่ชายที่น่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบพบเจอใครก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะคะก็ จุดเริ่มต้นคือเราก็ได้เห็นคลิปวิดีโอพี่อเล็กจากการที่แบบ Copper Happy Birthday เนาะแล้วก็แบบ นั่นแหละรู้สึกว่าแบบเขาเป็นพี่ชายที่แบบ Copper รักแน่ๆแบบว่ารู้สึกว่าแบบเขาชอบอ้อนคอปเปอร์ด้วยแล้วก็รู้สึกแบบน่ารักมากๆคือทุกคนเราบอกกี่ครั้งว่าเราอะชอบทีม B1 แบบมากๆมากๆคือชอบทุกคนใน B1 นะคะ นั่นแหละ คือก็เลยแบบรู้สึกแบบปลาบปลื้มใจนะคะหลังจากนั้นมาปุ๊บก็เมื่อเช้านี้ก็คือแบบว่า จากอันก่อนที่แบบพีมกับคอปเปอร์ไปกินฮาจิบังด้วยกัน แล้วทีนี้อ่ะ พี่มาร์กอ่ะก็มาคอมเมนต์ ในตอนเช้าอีกทีว่าอ๋อคือลืมกันแล้วหรออ๋อคือลืมกันแล้วหรอแบบมีอารมณ์น้อยใจนิดนึงนะคะหลังจากนั้นก็นั่นแหละก็คอปเปอร์ก็ถ่ายรูปแบบ ถ่ายรูปตัวเองเหมือนตอนเรียนแล้วก็แบบเอามือเท้าคางอย่างนี้แล้วก็แบบก่อนหน้านั้นก็คือ Happy Birthday พี่อเล็กไปนะคะก็คือน่ารักมากเสร็จแล้วปุ๊บพอตกแบบประมาณช่วงบ่ายๆใช่ไหมประมาณบ่ายสองนิดๆก็คือน้องพีมกับอุ้ยวันนี้เรียกน้องพีมแฮะ <laughs> ก็คือคุณ PEEMWASU เนี่ยกับ พี่ภูเนี่ยเขาแบบมีงานด้วยกันเนาะแล้วก็คือแบบก็น่าจะหายงอนกันแล้วแหละแล้วก็สังเกตว่าวันนี้พี่ภูเหมือนจะใส่สร้อยมุกที่แบบเป็นสร้อยมุกที่เหมือนคอปเปอร์ใส่เลยอะทั้งที่พี่ภูก็มีสร้อยมุกของตัวเองนะซึ่งไม่รู้ว่าอันนั้นอะคือแบบซื้อใหม่หรือว่าแบบของน้องคอปเปอร์ก็ไม่รู้นะคะก็แหละ ไม่รู้น่ารักมากแล้วก็แบบ เป็นมวลที่แบบร่วมงานกันแล้วแบบน่ารักมากๆนะคะเด็กๆแบบทำงานกันได้แบบว่าเต็มที่มากๆนะคะแล้วก็ได้เจอพี่เจด้วยคิดถึงพี่เจนะคะคิดถึงพี่เนกคิดถึงพี่ไทยคิดถึงพี่ขุนพล คิดถึงทุกคนนั่นแหละ <laughs> ทีนี้พอผ่านไปปุ๊บเราก็แบบอุ้ยเริ่มวันก็คือแบบว่า มีอะไรให้แบบติดตามอยู่นะอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บพอไปมาเราก็ได้ค้นพบว่าตอนเย็นมาเนี่ยคอปเปอร์ก็คือแบบไปทวงเครดิตจากพี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดสุดแสนจะ safe zone ของคอปเปอร์นั่นเอง คือเป็นเซตที่แบบพี่ฮาร์ดแบบน่ารักมากก้าวใจไม่ไหวมีทั้งแบบ คือทุกคนคิดดูดิพี่ฮาร์ดแบบยิ้มอย่างนั้นพี่ฮาร์ดแบบส่งสายตาอย่างนั้นน่ะ แล้วคนที่ถ่ายเป็นคอปเปอร์อ่ะคือแบบน่ารักไม่ไหวแบบ คือแบบแต่ละคนที่เป็นนายแบบที่คอปเปอร์เป็นช่างภาพถ่ายอ่ะโอ้โห damage แรงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ฮาร์ดไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ภูไม่ว่าจะเป็นพี่มาร์กอย่างเงี้ย คือแบบว่าโอ้โห damage แรงไม่ไหวนะคะ แต่ละคนเสร็จปุ๊บก็ไปทวงว่าแบบ ไปทวงเครดิตจากพี่ฮาร์ดเนาะว่าแบบผมถ่ายครับอะไรอย่างงี้ แล้วพี่ฮาร์ดก็คือน่ารักมากแบบเป็นพี่ชายที่ spoil น้องเสมอ แล้วก็แบบน่ารักกับคอปเปอร์มากๆ ก็ตอบกลับไปว่าเก่งมากครับแล้วก็แบบเป็นสติกเกอร์แบบน่ารักทุกคนแล้วเราก็แบบ ได้ทำได้เขาเรียกอะไรนะ ได้ลงวิดีโอบางส่วนที่เป็นแบบที่พี่ฮาร์ดแบบพูดถึงคอปเปอร์นิดนึงนะคะ อยู่ในแบบทวิตเตอร์ก็ถ้าใครอยากดูก็ไปรอดูได้นะคะ คือความจริงแล้วอ่ะเราอ่ะมีแผนจะทำคลิป อันนี้เป็นแผนที่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนก็คือดูก่อนว่าในช่วงระยะเวลาที่จะลงอ่ะแบบความจำมันพอหรือเปล่าหรือว่ายังไงคือเราอ่ะจะทำคลิปคอปเปอร์กับ เพื่อนๆที่ได้เดบิวต์ด้วยกันที่มี 12 คนรวมคอปเปอร์เราทำทุกคนนะ เราจะทำทุกคนที่แบบ เขาอยู่แบบอยู่กับคอปเปอร์เป็นยังไงเขาแบบดูแลคอปเปอร์หรือเปล่าเขาแบบพูดคุยกับคอปเปอร์ยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเขายืนข้างกันก็ถือนะว่าแบบว่าก็ถือว่าแบบอยู่ข้างกันแล้วอะไรประมาณนั้น คือทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบที่คอปเปอร์แบบ เราชอบทุกคนที่อยู่รอบข้างคอปเปอร์เราก็เลยแบบอยากจะแบบว่าทำเพื่อให้ทุกคนเห็นความน่ารักของคนเหล่านี้ว่า เขาแบบ support กันและกันมากขนาดไหนเขาแบบเป็นเพื่อนที่แบบน่ารักกันมากขนาดไหนเป็นพี่ที่ดีกับน้องมากขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เพิ่งได้ประมาณกี่คนอะ6คนน่าจะได้ประมาณ6คนแล้วล่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้น่าจะถึงพี่เน็ก คืออันนี้ลำดับคร่าวๆคนแรกที่แบบ ที่เป็นคลิปเริ่มต้นก็คือ พี่มาร์คเสร็จปุ๊บก็เป็น พี่ฮาร์ดแล้วก็เป็น พี่ไทยเป็นแบบเป็นพวกพี่ๆก่อนแล้วก็ถึงจะเป็นแบบแก๊ง06ลายหรือแบบอะไรอย่างนั้นนะคะประมาณนั้นนะทุกคนก็คือไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนคืออยากจะให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนนี้แหละแต่ก็ดูก่อนว่าแบบความจำจะเต็มหรือเปล่าเพราะว่าวิดีโอค่อนข้างจะเยอะคือต้องไปหาหลายสถานการณ์เพื่อแบบมาตัดให้รวมๆกันนะคะมันก็เลยจะแบบอาจจะช้านิดนึงนะคะก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าจะลงตอนไหนก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าอยากทำตั้งแต่ ตั้งแต่ดูกลุ่ม S เพราะว่าไม่รู้ดีเรารู้สึกว่า น้องๆอ่ะ น้องๆอาจจะไม่ได้แบบว่ามีเวลาฝึกที่แบบว่ามากมายมหาศาลแล้วแบบอุ้ยคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะชายขึ้นมาเลยแต่ว่าระยะเวลาสั้นๆอ่ะการที่เขาได้อยู่กับคนที่แบบมีศักยภาพที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มาเติมช่วยกันและกันอ่ะมันทำให้เขาแบบ ค้นพบตัวเองมากขึ้นแล้วก็มันทำให้เขาแบบพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นในความรู้สึกเรานะเราเลยรู้สึกว่า การพัฒนาการของเขาอ่ะมันเริ่มจากคนรอบข้างเขาที่แบบว่าส่งสิ่งนั้นให้เขาแล้วเขาพร้อมที่ จะแบบว่าก้าวข้ามผ่านทุกอย่างไปทุกคนเป็นฟีลนั้นนะ ไปพูดเรื่องไหนนะเนี่ยตกลงจะเข้าเรื่องได้อย่างโอเคนั่นแหละก็คือเราก็กำลังทำคลิปอยู่นะคะก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยเดี๋ยววันนี้จะไม่จบนะเสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บพอเวลาผ่านไปอ่ะคุณPEEMWASUอ่ะเขาก็ลงคลิปซึ่งเป็นคลิปที่แบบว่าโอ้โหก้าวใจมากทุกคนแบบหลับฝันดีมากนะคะลงทั้งในทวิตแล้วก็ลงทั้งแบบว่าในTikTok นะคะซึ่งใน Twitter เนี่ยจะลงเป็นแบบขาวดำเนาะแล้วคือคอปเปอร์คือแบบโอ้โห ชอบสติกเกอร์ตัวนั้นมากเลยนะที่คอปเปอร์ลงอะแล้วคือPEEMWASUคือแบบว่า เหมือนเห็นทุกคนเรียกร้องอะว่าอยากให้ เพลงนี้อยากให้เต้นเพลงนี้เนาะแล้วเขาก็แบบพยายามจัดให้แล้วทีนี้คอปเปอร์ก็มาบอกว่าแบบ100 take อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นสติกเกอร์ที่เขาชอบใช้อะเป็นแบบหมุนๆนะทุกคนน่ารักมากแล้วแบบทุกคนคือเต้นแบบดีมากแล้วก็สไตล์ไม่ทับกันเลยหมายถึงว่าแบบ ทุกคนเต้นแบบเป็นสไตล์ของตัวเองนะคะแล้วก็แบบชวนให้เรารู้สึกแบบว้าวเด็กๆเก่งมากแล้วก็ทำให้เราอะคิดไปถึงแบบตอนแรกๆที่แบบว่าทั้งพีมทั้งคอปเปอร์อะคุยกันเนาะที่แบบพีมบอกว่าชาติไหนเราจะเต้นได้อย่างนี้แล้วก็หันไปคุยคอปเปอร์แล้วคอปเปอร์ก็คือตอนนั้นเต้นไม่ได้คือแบบวันนี้หนูเต้นได้นะลูกแล้วหนูเต้นได้ดีมากแล้วหนูแบบ หนูพร้อมที่จะแบบว่าเป็นวงไอดอลที่แบบ ที่ส่งเสริมประเทศนี้นะคะพูดเลยก็คือแบบ รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็อยากให้หนูมั่นใจในตัวเองเยอะๆวันนี้หนูทำได้แล้วแล้วหนูก็จะพัฒนาตัวเองได้อีกเรื่อยๆแน่นอนเชื่อมั่นในตัวพวกหนูมากๆแล้วก็นึกถึงตอนที่คอปเปอร์แบบมี vlog แล้วก็น้องพูดว่าแบบ ร่างกายน้องแบบเต้นไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้แบบ คือแล้วน้องก็ยังหันแบบไปมองแม่น้องอ่ะ
อะไรเงี้ย เปอร์เป็นคนที่แบบเต้นไม่เก่งไม่ชอบเต้นเป็นคนตัวแข็งๆเต้นแบบไม่สวยอะไรเงี้ยคือจะรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ได้เกิดมาเพื่อเต้นแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเข้ามารายการเนี้ย เปอร์ก็ตัดสินใจตั้งแต่ตอนเข้ามาออดิชั่นแล้วแหละว่า มันต้องเต้นอะไรเงี้ย เนาะก็เลย พยายามฝึกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่อง skill ก็ยังตามเพื่อนไม่ทันนะครับ เพราะว่าก็มาที่หลังด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็แต่ยังไงก็ต้องสู้เต็มที่นะครับ เราก็จะไม่เอาข้ออ้างนะครับ ว่าเรามาที่หลังนะครับ
แล้วก็แบบ แต่น้องก็เลือกสิ่งนี้แล้วน้องก็พยายามที่จะฝึกคือทุกคนแบบการที่เราไม่เคยทำอะไรสิ่งนี้มาก่อนแล้วเราแบบเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้อะความมั่นใจของคนเรามันจะไม่เต็มร้อยอยู่แล้วแต่วันหนึ่งที่เราแบบเราสามารถแบบข้ามกำแพงนั้นไปได้อะเราสามารถเชื่อในสิ่งที่เราคิดว่าเราเคยทำไม่ได้และเราเลือกที่จะทำสิ่งนั้นกล้าที่จะทำสิ่งนั้นถือว่าคุณเป็นคนที่กล้าหาญมากกล้าตั้งแต่ที่จะเริ่มคิดทำสิ่งนั้นแล้วแล้วพอวันหนึ่งที่คุณก้าวข้ามผ่านมันได้อะคุณจะรู้สึกภูมิใจในสิ่งนั้นมากเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วคือมันเกิดจากการที่ตอนแรกคุณรู้สึกว่าคุณไม่น่าจะทำได้ด้วยซ้ำแต่พอแบบมันมีจุดหนึ่งที่คุณอยากก้าวข้ามมันอะแล้วคุณจะพัฒนาแล้วคุณจะก้าวข้ามมันไปได้มันเป็นอะไรที่แบบมันมหัศจรรย์มากนะสำหรับการแบบ การมีชีวิตทุกคนมันเป็น feel แบบมันเป็น fulfill เหมือนกับว่าเราได้ complete อะไรสักอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วความสำเร็จของคนหรือการแบบการได้มีความสุขของคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกเรายังรู้สึกว่าเราจะทำไม่ได้แต่วันหนึ่งเราทำได้อะมันคือ happy มากนะแล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วเราในฐานะที่เราเป็น main คอปเปอร์เรารู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณอะไรก็ตามที่แบบทำให้น้องแบบกล้าที่จะเผชิญสิ่งนั้นแล้วก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นมาได้ซึ่งแบบมันไม่ง่ายเลยสำหรับคนคนหนึ่งนะคะ เรานับถือในตัวเด็กๆทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเขาอะโดยส่วนตัวแล้วค่ายอะเขา ไม่รู้เขาเลี้ยงเด็กยังไงนะแต่ว่ารู้สึกการที่เขาอยู่ด้วยกันอะเหมือนเป็นแบบเป็นเด็กที่มีอุปนิสัยเหมือนกันเป็นคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกันแล้วมาอยู่ด้วยกันอะหนึ่งเลยคือ เป็นการรวมตัวของเด็กที่มีความธรรมชาติสูงมากแล้วก็มีสัมมาคารวะแล้วก็เป็นเด็กที่แสบเป็นเด็กที่ซ่าแล้วก็เป็นเด็กที่มีความสามารถเป็นเด็กที่พร้อมจะพัฒนาแล้วก็เป็นเด็กที่รับฟังแล้วก็เป็นเด็กที่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยในความรู้สึกที่เราดูผ่านมานะอันนี้คือรวมๆในทุกๆคนนะแต่ส่วนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเขารักกันมากแล้วก็ นั่นแหละ คือค่ายเราไม่รู้ว่าค่ายไปหาเด็กกลุ่มนี้มาได้ยังไงหมายถึงว่าแบบรู้ได้ยังไงว่าการที่แบบให้คนคนนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วแบบ จะเกื้อหนุนกันอะแต่เขาเลี้ยงดูเด็กได้แบบว่าให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เรามองแล้วเรารู้สึกว่านี่คือเด็กพี่ยง นี่คือเด็กที่พี่ยงเลี้ยง แล้วเด็กทุกคนอะที่พี่ยงเลี้ยงอะเขาจะรักพี่ยงมากๆสังเกตตั้งแต่แบบเด็กที่แบบเป็นเด็กเก่าของนาดาวคือทุกคนนับถือพี่ยงแล้วก็รักพี่ยงมากแล้วเด็ก789ก็เหมือนกัน ดูได้จากการ happy birthday พี่ยงของเด็กๆทุกคนคือทุกคนรักพี่ยงมากนั่นแหละซึ่งเราไม่รู้ว่าแบบพี่ยงเลี้ยงพวกเขายังไงแต่ว่าหลังบ้านเราคิดว่าพี่ยงก็คือเป็นพ่อคนหนึ่งที่แบบพร้อมจะดูแลลูกแล้วก็พร้อมจะผลักดันเด็กๆนะคะในความคิดเรานะ พอเขาลงคลิปนี้ปุ๊บและทีนี้ใน Twitter ก็คือแบบโอ้โหแบบทุกคนแบบดีใจมากนะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกปลาบปลื้มมากแล้วก็ดีใจกับน้องๆนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าคนนำเทรนเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยคนที่นำเทรนเพลงเนี้ยก็คือพี่ฮาร์ดซึ่งพี่ฮาร์ดเนี่ยก็ได้แบบผ่านมาหลายคลิปแล้วแล้วก็คลิปนี้ก็คือแบบ ว้าวก็คือ damage ก็แรงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พี่จังก็คือแบบมีความกวนนิดนึงส่วนคุณPEEMWASUก็คือแบบโอ้โหเล่นหน้าเล่นตาเก่งมากแต่ไม่รู้เต้นไปกี่รอบแล้วนะคือดูมีความแบบ เอาอยู่ทุกรอบแน่นอนแล้วก็พี่มาร์คกับคอปเปอร์ยืนข้างกันทุกคนคือแบบ เรารู้สึกแบบ เข้าใจ feel ไหมคือเราชอบพี่มาร์คกับคอปเปอร์มากแล้วเขายืนข้างกันอีกแล้วคือแบบ oh my god ดีไม่ไหวนะคะเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพอทุกคนแบบ reaction อะไรๆใน Twitter เรียบร้อยใน TikTok นะคะก็คือแบบใน TikTok เนี่ยจะเป็นแบบสีเนาะไม่ใช่ขาวดำทีนี้ก็คือแบบพบคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกร้องก็คือท่านเลขาภูนั่นเองท่านเลขาภูก็คือแบบ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูนะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะคะ ท่านเลขาภูเขาก็เลยไปพิมพ์ว่าแล้วพึมพำของเราล่ะ <laughs> แล้วแบบพิมพ์ก็บอกว่าชวนแล้วไม่มา คือแบบทุกคนแบบเป็น feel แบบว่า คือเอาตรงๆนะตั้งแต่ตอนที่พี่ภูอะพิมพ์แบบพึมพำพึงพังอะไรสักอย่างพึมพำบอยอะไรอะแล้วแบบคอปเปอร์ก็ไปบอกว่าไม่พังอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอมาวันเนี้ยคือคนที่เป็นแบบหัวหน้าและรองหัวหน้าคือมาเต้นแล้วแบบแต่คอปเปอร์ก็ยังคงคอนเซปต์ยังมีความพึมพำอยู่นะยังแบบ ฮัมฮัมอะไรเงี้ยเพลงอยู่นะแล้วแบบคือท่านหัวหน้าก็ชวนท่านเลขาแล้วแต่ท่านเลขาไม่มาไงท่านเลขาแบบเหมือนทวงคืนแก๊งพึมพำอะว่าแบบเรามาพึมพำกันต่อเถอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราไม่รู้ว่าต่อไปอะท่านเลขาจะแบบมาเต้นด้วยไหมหรือท่านเลขาจะแบบคนคอนเซปต์แบบ พึมพำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอลุ้นติดตามกันต่อไป EP ต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าล่าสุดเราเจอผู้ท้าชิงใหม่ก็คือแบบพี่ขุนคือแบบ น่าจะชอบเพลงนี้มากแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะมาเต้นด้วยพรุ่งนี้ซึ่งแบบคุณ PEEMWASU ก็บอกว่าอย่าแย่งก็คือแบบคุณ PEEMWASU center ไงล่ะคุณ PEEMWASU center เพลงนี้ค่ะ ก็คือรอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีใครมาเต้นบ้างแต่แบบ อันนี้ก็คือไม่ได้คาดหวังแต่ก็แบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาเต้นด้วยกัน12คนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมอาจจะเวลาซ้อมอาจจะเวลาพักอาจจะอะไรมากมายก็เอาเท่าที่ไหวนะคะก็ไม่อยากให้น้องๆฝืนมากเกินไปเอาที่น้องๆแบบโอเคเนาะแค่นี้ก็รู้สึกแบบซาบซึ้งมากแล้วเพราะน้องไหนจะต้องเรียนไหนจะต้องทำงานไหนจะต้องซ้อมคอนเสิร์ตไหนจะต้องแบบพักผ่อนอีกแต่น้องก็ยังแบบมาทำให้นะทุกคนคือแบบเราชื่นชมมากคือบอกแล้วว่าเด็ก789คือแบบถูก train มาอย่างดีแล้วก็แบบซาบซึ้งใจจริงๆนะคะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบ พัฒนาตัวเองมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับการทำอะไรก็ตามที่แบบว่าทุกคนกำลังทำอยู่นะคะก็สู้ๆแล้วกันแล้วก็ หวังว่าเราจะมีอะไรให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆซึ่งแบบทุกๆวันนี้เหมือน PEEMWASU กับคอปเปอร์เป็นคนเลี้ยงเราเลยแบบเลี้ยงคนดูอะแบบมีอะไรให้ตื่นเต้นทุกวันแต่ว่าทุกคนก็แบบเด็กๆทุกคนก็แบบว่ามาอัพโซเชียลบ้างอะไรอะไรเงี้ยแต่แบบ นั่นแหละทุกคนเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจเราได้บ้างแต่ก็ไม่อยากให้น้องๆฝืนมากนะคะก็เอาเท่าที่ไหวเนาะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆขอบคุณสำหรับวันเวลาที่แสนอบอุ่นแล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบชอบคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากแก๊งพึมพำบอยแล้วก็เด็กๆ789ทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะรักเด็กๆมากๆนะแล้วก็วันนี้ฝันดีนะคะมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ ไปแล้วนะหวังว่าพี่ขุนพรุ่งนี้จะได้แบบเต้นกับน้องๆนะคะแล้วก็หวังว่าคุณ PEEMWASU จะให้โอกาสพี่ขุนนะแล้วก็โอ้ยพี่เจแบบพี่เจหายปวดหลังไวๆนะคะเห็นแบบพี่เจก็มาคอมเมนต์ PEEMWASU เหมือนกันคือเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ชอบแบบเสน่ห์การเต้นของเจแล้วก็ชอบเสียงของร้องของเจมากแล้วก็รู้สึกว่าเจมีสิ่งนั้นแบบแพรวๆมากๆแล้วก็ นั่นแหละขอให้เจหายไวๆแล้วก็มีโอกาสมาเต้นกับน้องๆได้นะแล้วก็รอติดตามนะคะ คุณมสวบอยโอเคเปล่า <laughs> แล้วก็วันนี้เจออกงานคือแบบเท่มากนะคะนั่นแหละ อุ้ยเขินวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ